พวกเราเกิบ
หลาม
ในวันนี้เรามาอยู่กันในแมปหนีฆาตกรกันอีกแล้วนะทุกคนโอ้ยโอ้คือฉันนั้นเล่นมาสาม
โอ้
part แล้วนะฉลามแต่ฉันยังไม่เคยเป็นฆาตกรเลยนะ
ฮ่าฮ่าแล้วก็นายมันไม่มีบุญไงเจ้ากบโอ้โหนายนี่เออไปเข้าวัดซะบ้างนะเจ้ากบทำบุญไงเออ
หวังว่า part นี้ฉันจะได้เป็นนะฉลามนายอวยพรให้ฉันหน่อยเร็ว
เออขอให้เออกบเป็นคนไม่ดีอ่ะโอเคไหมฮะ
โอเค
เฮ้ยแล้วดู เอฟ ซี คนนี้สิผมดูคลิปพี่วันละห้าถึงหกคลิปเฮ้ยฉันว่านะดูขนาดนี้นี่เขาต้องใส่แว่น Ophtus แล้ว
ใช่แล้วไม่งั้นสายตาเสียเย่เลยแว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวีตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบายใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับถ้าใช้ Code SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วย แต่ฉันรู้สึกว่าฉันจะเห็นคนนี้บ่อยมากเลยเนี่ยคนตัวสูงๆที่ใส่ชุดสีชมพูเนี่ยนะ
ใช่คนคนที่ดูเป็นตัวคนจริงๆอ่ะไม่ใช่ตัวเหลี่ยมๆเหมือนพวกเราอ่ะ <chuckles>
อืม แสดงว่าเขาคือ เอฟ ซี ตัวจริงนะทุกคนและดูคนนี้เลขบนหัวเขานี่สี่สิบเก้าแสดงว่าเขาเล่นแบบนี้บ่อยใช่ไหมเนี่ย
เขาน่าจะเป็นแบบปรมาจารย์นักฆ่าผีหรือว่านักฆ่าคนแน่ๆเลยฉันว่า
โอ้โห เอาล่ะทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในคลิปนี้ผมจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นหรอกไม่ได้เป็น
เอ้ยไม่เอาฉันจะเป็นฉันต้องได้เป็น
ดูเอ้ยรอบนี้หลามแน่เลยว่ะ
เอ้ยไปนึงขอเปิดเสียงก่อนขอเปิดเสียงก่อน
เฮ้ยอาจจะเป็นนายก็ได้ เฮ้ยนายเจ้ากบ
เฮ้ย
เฮ้ยนายเป็นเลย
<laughs> เปิดมาถึงได้เป็นเลยโอ้โหเมื่อกี้กำลังปรับเสียงอยู่คำอวยพรนายได้ผลฉลาม
<chuckles> โอ้
มาแอะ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 ฉันพร้อมจะฆ่าคนแล้วโว้โอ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 
เฮ้ยเจ้า เออเจ้าชั่วอย่ามานะทางใครทางมันนะอย่าอย่ามาสร้างเวรสร้างกรรมแก่กันเลยเออ
ถ้ามาเป็นผู้ฉันจะแก้แค้นนายที่นายทำฉันในคลิปที่แล้ว
<chuckles> เฮ้ยเจ้ากบนายนี่เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะมันไม่ดีนะเจ้ากบไม่ดีต่อสุขภาพเออ
เออแต่ฉันยังไม่เจอใครเลยเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอันนี้อันนี้
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ฉันตกใจคน
ฟันฟัน ฟัน ทำไมไม่ตายโอเคตายแล้ววิ่งมาทางขวาก่อนฟันคนผมขาวนี่ก่อนเลย เจ็บเจ็บเจ็บโอเค
นี่ชุบชุบชุบมาฉันชุบเพื่อนเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหแสดงว่านายอยู่แถวนั้นใช่ไหมไม่เป็นไรฉันไม่เฝ้าฟันฟัน
เฮ้ย <chuckles> เฮ้ยฉันหวังว่านายจะฆ่าฉันได้นะ
เออฉันฆ่านายได้แน่นอนแต่รอฉันก่อนคนนี้จะมาทำอะไรจะมาจุกโชว์เหรอ หนีฉันไม่ได้หรอกเว้ยโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเว้ยมาช่วยกันล่ะมาช่วยกันนะฟันไม่ดีเอ
<laughs>
อ ฉันกำลังโอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่มีคนอยู่นี่ อืมเรียบร้อย <laughs> ไปอยู่อะไรบนคอนเทนเนอร์เอ้ยไม่ใช่คอนเทนเนอร์ตู้เซฟเอ้ยฟันไม่ได้เออ
<laughs> เออ เออฉันอุตส่าห์โดดหลบนายก็ยังมาเจอฉันอีก
เอออันนี้ เดินมาหาทำไมเฮ้ยฉันเป็นฆาตกรนะเว้ยเออเฮ้ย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 เขาช่วยกันได้วะเขาช่วยกันได้วะฟัน
ไอ้ เฮ้ย
ฟัน ฟันโอเคเรียบร้อย
ไงเจ้ากบนะ
ฟันจะมาช่วยเพื่อนนะพระเอกอะโอ๊ยเอ้ยช่วยได้ปะช่วยได้ปะ
<chuckles>
นี่ตี เฮ้ยเดินตามไอ้ หัวทีวีมานี่เรียบร้อยล้มไปดิ
ไม่นะเพื่อน
เฮ้ยไอ้นี่มันคานนี่หว่าโอ้โห
เพื่อนฝูง
นึกว่าล้ม มาฉลาม
เฮ้ย
<laughs> ฉันจะไล่นาย
<laughs> เฮ้ยอย่าตามเออ
ฟันฟันเออ เป็นไงล่ะ
ทำไมนะช่วยด้วยใครก็ได
เฮ้ยเหลืออีกแค่นาทีเดียวโอ้
้
level up เหลืออีกแค่นาทีเดียวนะทุกคนประตูจะเปิดเร็วผมจะต้องฆ่าให้ได้เยอะๆที่สุด
เออ เออ
ทำไมคนมาอยู่แถวนี้เยอะจังวะเนี่ย
โอ้ย ก็ก็มันล้มอยู่แค่แถวนี้แล้วนะช่วยไม่ได้หรอกฉันว่า
เออ
<chuckles>
เฮ้ย อย่ามาแถวนี้เยอะ
เออ ฉันแอบฉันแอบนายแล้ว
เออ
ทางใครทางมันแล้วกันนะเจ้ากบฮะฉันจะรอเวลาไง
มาดิ เฮ้ยพี่ตัวสูงล้มมาเลย
<chuckles> นายฆ่าพี่ เอฟ ซี ได้ยังไงนายช่างเป็นคนที่โหดร้ายฉันหวังว่านายจะฆ่าฉันได้นะเจ้ากบเออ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 
นั่นนายไปแอบที่ไหนวะเนี่ยฮะตัวนายก็อ้วนนะไม่ฉันมองไม่เห็นนายวะ
เออ เออฉันไอ้นี่ไงฉันดำน้ำเออ
คนนี้จุกเหรอ
ดำลงไปในโถส้วมอ่ะ
จะจุกกับฉันนะเออจะจุกกับฉันเหรอคนเนี้ยเออล้มมาแล้ว
<chuckles> ไหนโอ้คนล้มอยู่ใกล้นิดเดียวเองมาโถ
เฮ้ยมีใบว่ะเออ
เออ
ล้มอีกหนึ่งคน
เออ เฮ้ยนายเชื่อฉันด้วยเหรอเนี่ยเออ
ล้มอีก ฟันโอเค
เฮ้ย
ล้มสองคน
ไม่จริงนะ
อยู่เฮ้ยเอาเอาอันนี้ล้มแล้วนี่หว่าโอเค
เฮ้ยเฮ้ยถูกช่วยแล้วช่วยแล้วเออ
เฮ้ยเอ้ย ฟันนี่ก่อนฟันนี่ก่อนมาทำอะไรคะมาทำอะไรครับโอเคเรียบร้อย
<chuckles> ฉันก็ไม่เจอนายเจ้ากบนายนี่มันกระจอกจริงๆเลย
เฮ้ยมีไดโนเสาร์โอ้เจอเร็วเจอเร็วนี่ไงไดโนเสาร์กับฉลามอยู่ด้วยกันนะ
เออ เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วบอยจะไปอยู่แล้ว
ฉันจะฆ่านายฉันจะฆ่านายนี่ไม่รอดหรอกเว้ยเออล้มไปเลยล้มไป
จะตายเลย
เออเป็นไงล่ะ
อ้าวจบแล้ว
เมื่อกี้คือมีคนหนีรอดเยอะมากโอ้โหเสียใจเลย
เออหนีรอดตั้งห้าคนนายนี่มันเป็นฆาตกรที่กระจอกที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอเลย
ก็ฉันเป็นฆาตกรมือใหม่อ่ะ
ไม่จะถอนหายใจอย่ามาคุยกับฉันนะเออเป็นฆาตกรกระจอกก็อย่ามาคุยกับฉัน
รอบนี้ใครจะเป็นขอไม่ใช่ฉันแล้วกันขอพักก่อนรอบนึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะเป็นฉันก็ได้นะอ้าวไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่นายแล้วฉลามโอ้คนนี้
เออ
โอ้หัวทีวีเอาเจ้าหัวทีวีที่ฉันฆ่าก่อนหน้านี้โอ้มันจะแค้นฉันหรือเปล่านี่
เฮ้ย โอทีวี ฉันว่ามันต้องตามล่านายแน่เจ้ากบ
ไม่
มันจะแบบเจ้ากบแกอยู่ที่ไหนอ้าวนี่ไงเจ้ากบมาดี
โอ้ เอ ไปฉลามเราหนีกันเถอะเก็บของก่อน
เก็บของเก็บของนี่พวกเราต้องเก็บนะไม่งั้นพวกเราจะไม่มีตังค์
รอดูก่อนมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า เดินไปดีๆ
เออฉันว่ามันอยู่แถวนี้นะ <chuckles> เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
โอ้โอ้แต่มีเพื่อนมาช่วยเยอะอยู่ไม่เป็นไรฉลามเราวิ่งออกมาก่อน
โอ้โห สบายสบายฉันว่าเนี่ยวิ่งเล่นไงเจ้ากบมาวิ่งเล่นวิ่งไล่จับกันไหมฮะ
เออ เออสบายบือสะดือเบอ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเพื่อนล้มอ้อมันมาแล้วนี่หว่า
อ่า
หมอบกัน เฮ้ย โดนกันเหรอ
โอ้โหว้าจ้า
โอ้โหเพื่อนเพื่อนวิ่งมาโอ้ยทำไมมีคนล้มเยอะจัง
โอ้โห
ไม่นะ
เออ ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
โอเคฉันกำลังจะไปช่วยโอ้วิ่งวิ่งฉลามหนีเลยหนีเลย
เออไปแล้ว นี่นี่แล้ว
คนละทางก่อนคนละทาง
เฮ้ยมันไล่นายเจ้ากบมันไล่นาย
โอเคฉันเห็นแล้วฉันหาทางจูก่อนเฮ้ยเพื่อน เข้าห้องนี้ห้องนี้ เฮ้ยไม่มีที่จุก เฮ้ยเฮ้ย <laughs> จุกในห้องเรียน <laughs> ไม่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้โอ้
ไม่มีที่ออกออกไม่ได้ออกไม่ได้เฮ้ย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  ไม่นะไม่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 โอ้ย
เจ้ากบ ชีวิตของนายขึ้นอยู่กับนายแล้ว
เรียบร้อย ฉันโดนแล้วฉันต้องคานออกไปจากที่นี่โอ้ห้องเรียนได้แคบเหลือเกิน
เฮ้ยคลานออกมาก่อนเดี๋ยวฉันไปช่วย
แล้วนายอยู่ที่ไหนอะ
นี่อ่ะมีคนไปช่วยนายแล้วเหรอ
อ่ะ โอเค เจ้าหัวทีวีฉันหนีกันละ
ว้าเอาฉันตายเลย
อ้าว ฉลามเพื่อนรักฉันได้ตายไปแล้วฉันต้องหนีตามลำพัง
หนีไปหรือนายจะมาตายเป็นเพื่อนฉันก็ได้นะเจ้ากบ <chuckles>
ไม่เอานี่ตอนนี้มีคนนอนตรงนี้ฉันขอนอนด้วยแล้วกันนะเหงา ดูก่อนหาที่จูก่อนถ้าเกิดว่าฆาตกรมาตรงนี้เราจะหนีตรงไหนดี วะ
อ้าว
อ้าวฆาตกรออกจากเกมงั้นอย่างนี้ก็แสดงว่าฉันรอดอะดิใครจะได้เป็นมาดูกันเลย
โอ้ เฮ้ยอาจจะเป็นฉันก็ได้นะ
จริงเหรอ เฮ้ย
เอ้ย
ฉลามได้เป็นทุกคนนี
เอ่อ
ฆาตกรฉลามโอ้โหมาเป็นตัวอ้วนเลย
นี่มาฉลามขาวจะกัดคอพวกแกทิ้งเออ
<laughs> มาเลยฉันไม่กลัวหรอกเว้ย
นี่ฉันเข้ามาแล้วไหนนะ ไอ้ที่นี่นี่มันน่าชื่นชมจริงเลยฉันเจอแล้วคนหนึ่งเฮ้ย อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันเหมือนจะเจอนาย วิ่งก่อน ว้าย
เฮ้ย
เอ้ามันลงมันลงมันลงมาทางไหนวะ
<laughs>
เอา
เอชเอช
วิ่งวิ่งวิ่ง นี่นายจับสเกร์ฉันอีกแล้วนะโอ้ยเอ้ย
เอชเอชอย่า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 เฮ้ยอย่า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  เอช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  นี่ฉันไล่ฟันทุกคนเลยนี่
โอ้โห โอ้มันจะโหดกันไปแล้ว
ไม่มีใคร ไม่มีใครรอดพ้นไปจากน้ำมือมีดของฉันเออ
โอ้โหโอ้แล้วเพื่อนก็มาหุยมาแอบด้วยกันทำไมเนี่ย
เออเออ
เยอะเกิน
เออเออฉันคิดว่านายเอ้ยทางนี้เออ
นี่ไงหูมาแอบด้วยกันแล้วตัวฉันก็เด้งกันหลบไม่มิด
วชาวชาวชาเฮ้ย
หนีกัน
นี่นี่นี่ไดโนเสาร์เออฟันฟัน
วิ่งขาลาก โอ้โอ้โอ้ไม่นะเพื่อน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 มานี่เฮ้ย
เฮ้ย
เออโอเค
เฮ้ยเจ้าไดโนเสาร์นี่มันจูเก่งจริงๆเลย
<laughs> ถึงตัวจะใหญ่แต่จู้เก่งใช่ไหมนายหาฉันไม่เจอหรอกฉลาม
เออ ฉันไม่จำเป็นต้องหานายหรอกนะเพราะว่าทุกคนน่ะจะไปหานายยังไงเล่า
<laughs> อ๋อ เอฟ ซี จะโอ้โหนี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำมีคนพยายามจะตามหาฉัน <laughs> แล้วเขาก็เดินมาเจอฉันแล้วเจอแล้วกบ
เฮ้ย
โอ้โหเจอแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของเซอร์ไพรส์ที่ต้องมาหากันมันเป็นหน้าที่ของฆาตกร
เออ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โอ้ย ไดโนเสาร์โดนแล้วเฮ้ยไม่นะ
<laughs>
ไม่นะเฮ้ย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 
เนี่ย
เดี๋ยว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 
อ่ะ นายวิ่งวนๆเหรอเจ้าเฮ้ย้
เฮ ย ไม่ไม่หลบโอ้โห
ไอ้จ้า เอสเอส
ทำไมฉลามมันเร็วจังเลยอ่ะ
ฉันหาคนไม่เจอเลย
<laughs> นายได้แพ้แน่
เขา เขาอยู่ที่ไหน เอ้ยเจอแล้วคนหนึ่ง
เฮ้ยพี่สูง
เอสเอสเอ
พี่สูง <laughs> พี่สูงล้ม
เนี่ยเอ้ยเอ้ยเจออีกแล้วคนหนึ่ง
เอาว่ะ เอาว่ะ
เอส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 เอ
โอ้โอ้ยล้มไปแล้วยังเอาโอ้ยประตูเปิดแล้ว
เออ
โอเค มาดูสิครับว่าฉลามจะชนะหรือเปล่าโอ้นี่ประตูเปิดตรงนี้เลยคนนี้หนีได้เนี่ย
เอส เอ้ยแล้วแล้วไอ้นี่ทำไงอะไม่หนี
เฮ้ย หนีไปแล้ว
ไม่
<laughs>
<laughs>
มีคนหนีรอดได้สามคนฉลาม โอ้โหย
เอ้ยก็เกือบได้เกือบเป็นนายแล้วอ่ะ
เออนึกว่าจะเป็นฉันอีกรอบหนึ่งโอ้นี่มันน้องสาวคนนี้นี่วะน้องสาวใส่แมสโอ้โหตัวเตี้ย
น้องสาวคนไหนวะเนี่ย
เออ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คนนี้นี่วะอ้าว
อ้าว อ้าวทำไมฉันจะอยู่ชั้น อาร์ ไอ พี เลยอ่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าฆาตกรนะออกจากเกมเว้ยรอบนี้ใครจะได้เป็นมาดูกันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ่า
โอ้โห
เออ
และนี่ก็คือฆาตกรหลามที่ไม่ใช่หลามแต่เป็น Slender Man โอ้โหฉลามปลานี้ฉันเถอะ
เออ
อือหือ
นี่นี่คือเสียงคำรามยามค่ำคืนไงเจ้ากบเย้
นายได้แปรงฟันไหมเนี่ย
ฉันไม่มีฟันให้แปรงไงเออ
ไม่มีอะไรแหลมเปี้ยนะนั่น
ปกติจะใช้ตะไบขัดเอานะเจ้ากบนะใช้กระดาษทรายขูดอะไรแบบเนี้ย
เออ เอาแบบปากกำลังขูดฟันใช่ไหม โอ้โหโอ้ย นี่กันทุกคนคือเรา เอฟ ซี เดินตามเยอะก็จะทำให้ฆาตกรเห็นง่ายนะทุกคนเออมันจะเป็นเหมือนเป็นกลุ่มเป็นก้อนโอ้ยมีคนล้มแล้วเหรอทำไมเร็วจังเลย
ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดมาแล้วเจอกันเลยอะ
<laughs> มันเป็นโชคชะตาหรือเปล่าเจอกันเร็วขนาดนั้น
ใช่เอ้ยแล้วทำไม Slender Man มันเดินช้าจังเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
มาช่วยเพื่อนอ้าวทำไมทำไมคนนี้ยืนตาย โอ้วิ่งกัน โห
อืมทำไมอ่ะเจ้ากบเออก็เพราะฉันมาแล้วยังไงเล่า
เฮ้ยอย่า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 
เออ
อย่าโอ้ยโดนเลย
อย่า
ไม
เฮ้ย่ อย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่ตีตี
โอ เคเพื่อนขอบคุณมาก
เฮ้ยเจ้าคนที่รักกันฉันจะฆ่าพวกแกทิ้งซะ เออ เออ รักกันมากใช่ไหม งั้นก็ตายไปด้วยกันเลย
โอ้โหอำมหิตมาก
<chuckles> เฮ้ย ทำไมเจ้านี่มันเดินช้าจังอะ เออ
<laughs> เอออยากจะรู้จริงว่าสัตว์ประหลาดแต่ละตัวมันความสามารถมันต่างกันหรือเปล่า
ดูดิเห็นไหม เออ นั่นดินายนายลองมาทดสอบคมมีดของฉันสิ
วิ่งกัน ฉลามนายอย่าทำร้ายฉันแบบนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย
<chuckles>
โอ้โห
เออเออ มีแต่คนรักนายอะ ยิ่งนายถูกช่วยเร็วเท่าไร นายก็ตายเร็วเท่านั้นนะเจ้ากบ
<laughs> แต่ฉันจะไม่ตายถ้าเกิดว่านายฆ่าฉันไม่ได้ไง
เฮ้ย
<laughs> วิ่งแบบพี่ตูน พี่ตูนวิ่งแบบขาลากหรือเปล่า ตอนนี้ฉันอยู่ในที่ที่แบบว่าโอ้โห รู้สึกมืดมาก
เฮ้ย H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  เออ ตายแล้วหนึ่งคน เออ
เฮ้ย ตอนนี้นายฆ่าไปได้ทั้งหมดสี่คนนะฉลาม ยังเหลืออีกหลายคนเลยนะ
ใช่ ใช่ ฉันต้อง มีคนเกาะต้นไม้อยู่ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย <chuckles> เออ ฉันเห็น ฉันเห็นกางเกงเจ้าขายาว ในเมื่อนายอยู่ด้วยกันก็ตายไปด้วยกันซะ
ไม่โอ้โห นึกว่าจะเนียนโอ้โหอยู่บนต้นไม้
นี่เจ้ากบรูดเสา รูดเสา <chuckles>
<laughs> ยังมีอารมณ์ลูกสาวนะรีบไปหาดีกว่าไหมประตูจะเปิดแล้วเนี่ย
ยี่สิบวิกับ โอ้โห อีกห้าคนแน่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฉันเหมือนฉันเห็นนะนายไม่เห็นเหรอ
อ้าว นายเห็นด้วยเหรอ?
เออนั่นไงยืนนะยืนอยู่นั่นนะชมวิวอยู่นะ
อ้าว
อะไรวะเนี่ยฆาตกรตาถั่วแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวนี่ไงประตูเปิดแล้วมา
อ๋อ เนี่ย ไอ้แบบนี้มันจัดการไม่ได้อะเออ
ใช่แล้ว
ฉันจะเดินหาไอ้พวก เอ้ย นั่นไง
น้องสาวจะไปไหน
เอช
<laughs> ปลิว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแต่เขาคานได้เอาเขาตายเลยนี่ว่า
เฮ้ย แกนะแก อึบเก็บ
โอ้
เออ
โอ้เรียบร้อยมีคนหนีได้
เฮ้ย
เฮ้ยแต่คนหนีก็น้อยอยู่นะเออแต่ว่าก็ฆ่าได้กากอะ
<chuckles>
ของจริงก็ต้องฆ่าได้หมดแบบฉันนี่
เฮ้ย <chuckles> นายก็หนีรอดไปห้าคนไม่ใช่ <laughs>
<laughs> เฮ้ยฉลาม
อะไร
มีฉลามในเวอร์ชันผู้หญิงด้วยโอ้โหคนนี้น่ารักมากเลย นายสมควรได้คู่ครองฉลาม
เออ มา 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 เรามาอยู่ด้วยกัน <chuckles>
ดูดิ น่ารักมากหลามผู้หญิงนะทุกคนสุดยอด
ดูต่างกับหลามผู้ชายแบบ อืม คนละ คนละโลกเลย
<laughs> หลามผู้ชายอ้วน
<chuckles>
แต่น่ารักนะ
เฮ้ย โพนี่ โอ้โห
โอ้ หุย ว่าตัวอะไรวะเนี่ยเหมือนอมองอัสเลย
เออ นั่นดิ ตัวอะไร มินเนี่ยน
<laughs> มินเนี่ยน
เฮ้ยไม่มีคนอยู่ข้างหลัง จะกบเห็นหรือเปล่า
<laughs> มีไดโนเสาร์อยู่กับฉัน
เออ ฉันอยู่ตรงลานจอดรถน่ะ
ลานจอดรถตรงไหนวะ
เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> เฮ้ย เฮ้ย มันมา มันอยู่กับฉัน เหมือนมันจะอยู่กับฉัน
<laughs> ลานจอดรถโอ้นี่เจอแล้วฉลามโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง
เออ อาโอ้โหโอ้โห
วิ่ง
เฮ้ยอ่า
วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่งไปไม่อยู่แล้ว
เออ ช่วยด้วย
อ้อมมาทางนี้เฮ้ย
ช่วยด้วย เฮ้ย เขาเฝ้า
มันอยู่
เขาเฝ้าเหรอ?
โอเคโอเคยืน โอเคไปหนี
ไปแล้ว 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 หนี ๆ ๆ ๆ
นี่ฮาวเราซื้อเราซื้อใจเจียนไปเร็ว
โอ้โฮ เออ เออ เกือบตาย
โอ้
เฮ้ย
ยโอ้ยเสียงเสียงมาทางนี้ โอ้ยเสียงฉลามหลังหลังหลัง
เฮ้ยฉันฉันคลานอยู่ไม่ต้องห่วง
ไปแล้ว <laughs> นายล้มเหรอ
ใช่ <chuckles> แล้วนาย
นี่นี่ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย เขาเฝ้าอะ อ๋อ เขาไปแล้ว
ไม่
เขาไปแล้ว
โอเคฉันจะต้องช่วยนายให้ได้ฉลามฉันกำลังหาทางมา
ช่วยด้วย
นายอย่าเพิ่งเดสสมอลไว้
ช่วยด้วย เฮ้ย ทันอยู่ โอ้ โอ้ ขอบคุณมากครับ
โอเค
อา ระวังตัวด้วย
อย่ามาแอบตรงนี้กันเยอะเฮ้ยออกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดแล้วฆาตกรมันมาแล้วเนี่ยเฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ยออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปฉันวิ่งออกไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ดีกว่าโอ้โอ้ไม่นะโอ้ไม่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 
<laughs> ฉันหวังว่า ฉันหวังว่านายจะรอดนะเจ้ากบ
โอ้ ย คานมาเจอมันเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
เออ เป็นไงบ้างอะตอนนี้?
ฉันกำลังโดนมันเดิน เออฉันกำลังล้มอยู่โอ้ลุกแล้วลุกแล้วมีพี่ไดโนเสาร์มาช่วยขอบคุณมากเลยพี่ไดโนเสาร์เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆโอ้ยมีเพื่อนล้มมาตรงนั้นเราต้องไปช่วยแล้ว นี่มันไม่ใช่เวลาแอบ
เออ
โอ้ยฉลามสวัสดี
สวัสดีเจ้ากบ
โอ้ยมีคนล้มตรงนั้นเห็นไหม
เออเห็นเห็น
เฮ้ยเฮ้ย โอเค ฆาตกรมันอยู่แถวนี้ เฮ้ยโอเคช่วยแล้วเพื่อน
<groans> ตายแล้ว
ไม่ วิ่งก่อน
ลาก่อน
ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองเห็นภาพหรือเปล่านะฮะบางทีมันแบบว่าตอนจุกมันแบบภาพมันชุลมุนเกิน
เออ ดู เห็นนะ แต่ดูไม่รู้เรื่อง <chuckles>
เฮ้ยในห้องนี้ห้องปิดตายถ้าเกิดว่าฆาตกรเข้ามาในนี้คือตายแน่นอน แอบก่อนเพื่อนเฮ้ยอย่าไปเปิดประตูเฮ้ยต้องช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนจะล้มแล้ว
นายต้องรอดให้ได้เจ้ากบ ต้องรอดนะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวทำไมขึ้นว่า The Killer Die
น่าจะหัวใจวายนะ อาจจะตกใจคน อะไรแบบเนี้ย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนชอบกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจปลูกต้นไม้ก็ปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยแค่ตามสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจปอโต้ช็อปเลยเนี่ยฉลามฉันชอบคนนี้มากเลยอะที่เป็นแบบฉลามผู้หญิงอะโอ้โหนายควรขอเขาแต่งงานเลยนะฉลาม
จะขอจูบตีนเขาก่อนแล้วกันนะ เออ <chuckles>